ハーモニーだって大勢に
โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ใช้ Redstone ในการสร้างเสียงดนตรีจาก ไอ อะไร อะไรบล็อกบล็อกนะอะไรบล็อกบล็อกวะ มันอยู่ไหน โน้ตอะไรไม่รู้อะช่างแม่งอะโน้ตอุดมมั้ง <laughs> เราก็จะต่อให้มันเป็นแบบ ยังไงวงจรวนก่อนนะ โอเควนแล้ว จากนั้นเราก็นะลากทำแบบนี้เลย โอเค เราก็มาปรับเสียงกันนะครับ ปรับเสียงกัน เราจะใช้อุปกรณ์ในการวางนะครับ ก็มีหินไม้ ดินทราย โอเค ก็มีเท่านี้แหละครับ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อีกคลิปหนึ่งนี่ ผมเล่นใน Single Player อันนี้เล่นใน multi นะครับ ก็พอดีไอคลิปนั้นผมถ่ายไปก็ลืมนะครับ ลืม อะไรลองปิดก่อน ลืมพูดใหม่ไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปนึงกันเลยครับ